คุณเคยรู้สึกว่าพื้นเพ สถานะ หรือตำแหน่งทางสังคมของคุณ เป็นตัวกำหนดคุณค่าและความสามารถในการเข้าถึงความสุขไหม เรื่องราวนี้คือเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ทรงประกาศความเท่าเทียมกันในพระธรรมวินัย โดยมีพระอุปาลี อดีตช่างตัดผมเป็นพยาน อุปาลีเป็นช่างตัดผมประจำราชสำนัก ซึ่งถือเป็นวรรณะที่ต่ำต้อยในสังคมอินเดียยุคนั้น วันหนึ่ง เจ้าชายศากยวงศ์หลายพระองค์ได้ออกบวชพร้อมกัน เมื่อพวกเขามาถึงสำนักของพระพุทธเจ้า พวกเขากลับขอให้อุปาลีบวชก่อน เจ้าชายทั้งหลายมีเจตนาว่าเมื่ออุปาลีบวชก่อน เขาก็จะกลายเป็นพระผู้มีอาวุโสกว่า และพวกเขาจะต้องทำความเคารพต่อพระอุปาลี การกระทำเช่นนี้เพื่อทำลายความถือดีและทิฏฐิในความเป็นวรรณะสูงของตนเองก่อนเข้าสู่พระธรรม เมื่อพระอุปาลีได้บวชและปฏิบัติธรรม ท่านก็มีความเพียรจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และกลายเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในด้านผู้ทรงจำพระวินัย แม้แต่พระราชาและเจ้าชายที่บวชตามหลังก็ต้องกราบไหว้ทำความเคารพท่าน แก่นคำสอน พระพุทธองค์ทรงสอนว่าวรรณะและความกำเนิดไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีหรือชั่ว แต่กรรมต่างหากที่ทำให้คนเป็นคนดีหรือชั่ว กัมมัสสโกมิหิ ในร่มเงาของพระธรรมนั้น คุณค่าของบุคคลวัดกันที่การปฏิบัติธรรมและความบริสุทธิ์ของจิตใจ ไม่ใช่พื้นฐานทางสังคม บทเรียนสำหรับเรา จงอย่าปล่อยให้สถานะทางสังคมหรือพื้นฐานครอบครัวมาเป็นข้ออ้างในการดูถูกตนเองหรือดูถูกผู้อื่น การพ้นทุกข์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนชั้น แต่ขึ้นอยู่กับความเพียรที่คุณลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองในปัจจุบันขณะ